สำบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายเบื้องหลัง ของสองยายสิกินอีหยังนี่กินหยังนี่ยาย
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูปลาหมึกติ
ปลาหมึกกุ้ง
นะน้ำจิ้มนี่ยายยายแล้วกำลังเฮ็ด ถ้าไปเบิ่งตอนเรากินเด้อจ้า ว่าอีหยังแน่เนี่ยใส่หยังเนี่ยฟานจ่วยจ่วย
น้ำตาล
น้ำตาลเบิ่งเด้อผักพี่น้อง บ่ได้เบิดแค่นี้ได้ผักนี่นึ่ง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 ปุ่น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 
อยากกินมันนี่อยากกิน
ปุ่นปุ่น นั่นน่ะ อือสองยายเราจัดเต็มมาเบิ่งเด้อเราสิห่อคำใหญ่ๆให้เบิ่งไปติดตามสองยายเลย ตอนกิน มีอีกได้พี่น้องเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้พอซ้ำนี่จ้าสอง อ่านพูนพูนเบิ่งแน่ปานว่าเลี้ยงกัน คนเบิดหมู่บ้านจ้า พูนปลาทูค่ะ อายะอายะพูน อ่าเอ้ยยายเอ้ยจะมันเฮ็ดหลายคักเนาะ กินนี่บ่ได้แม่นว่ากินหลายคนในพี่น้องมีหลานเพิ่นแต่ข่อยบ่ได้กินข่อยสิไปห่อ ไปกินกับอีกคนนึงเพิ่นขายลูกชิ้นบ่ได้มากินนำเพิ่น กินนี่เด้อมีแต่คนเนี่ย มียายมีตา มีหลานชายเพิ่นอีกคนหนึ่ง สามคนสี่ทั้งข่อย แต่ข่อยบ่ได้กินนำเลา เดี๋ยวมีอีก บ่จบจ้าบ่จบพี่มีกุ้ง พูน พูน เฮ็ดปานว่าอั่นกินเป็น อันนี้ ครึ่งหมู่บ้าน <laughs> บ้านนี้เฮ็ดกับข้าวโพดโพอีหลีเด้พี่น้อง บ่จบจ้า เดี๋ยวมีให้เบิ่งอีก พูนพี่น้องเบิ่งแน่พูนน่ะ สองยายเราเฮ็ดนี่ สงสัยอั่น จะแม่นพากันกินคักกินแน่เนาะพี่น้อง พูนน่ะ ทอดปลาทูให้เรา ทอดปลาทูให้เราพี่น้อง อืม เจ้าคือกินหลายเด้ยาย
มันหิวเนาะ
พูนน่ะ เฒ่าแล้วกินหลายติคะ พูนน่ะเบิ่งแหน่ตินี่ หม้อนี่เลี้ยงกันอยู่บ่ได้แม่นหยังนะคะบ่ได้แม่นหยังนะคะกับข้าวทั้งนั้นค่ะ <laughs> กับข้าวทั้งนั้นค่ะบ่ได้มีหยังพี่น้องมื้อมื้อหนึ่งอยู่แต่ในครัวนี่ บ่ตำบักหุ่งกะ อันนั้นอันนี้แม่นเราบ่ถ่ายคลิปก็กินเบิดมื้อ ยายนี่ นั่นน่ะเบิ่งตอนเราใส่บักนาวแล้วพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ สูตรเด็ด คุณแม่ชวี สองยายนี่เราซื้อแม่ใหญ่สวีเด้อจ้า พุ่นน่ะ อือพุ่นน่ะจวดจวดผักนี่ก็เบิ่งแน่พุ่นน่ะบ่ได้แม่นน้อยๆเด้พี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ
น้ำปลามา
อ๋อน้ำปลาอยู่ไสคะ
โป้นน่ะที่โต๊ะพุ่นน่ะ
อุ้
อืม
ยอีหยังน่ะจวกจวกลงไปน่ะ เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งแน่จ้าพุ่น อืมพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น น้ำปลาเด้อพี่น้อง รอไปติดตามในคลิปสองยายชาแนลจ้า ขอบคุณด้วยจ้า ที่เขามาติดตามมารับชมไปถ่าเบิงสองยายอืม
อืมรสเด็ด
นั่นแล้วว่ารสเด็ดแล้ว
สุดยอดเลยว่ะ
พุ่นน่ะ เบิ่งแน่นี่ปลาปลาหมึกกระดองแล้วสิไปปั้นให้เบิ่งในนี่ แล้วก็มีเด้อมื้อนี้เราสิห่อหยังแน่ห่อบักหอยแมงภู่ ห่อปลาทู ห่อปลาหมึกห่อกุ้งจักอย่างพี่น้องสี่อย่าง ต้มยำกุ้งอีกแล้วเฮ็ดห้าอย่าง อืมตายบ่พี่น้อง กินจะคนคะห้าอย่างนี่ค่ะ
สี่คน
สี่คนค่ะ เลิศบ่คะคุณยายเราเฮ็ดค่ะ ไปเนาะจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมครอบครัวพาแซ่บแล้วก็สองยายชาแนลสวัสดีจ้า ไปรับชม คลิปกินในคลิปสองยายด้วยจ้าพี่น้องจ้าสำบายดีจ้าผู้นั้นพักบ่พอผู้น่ะผู้น่ะเบิ่งแน่พี่น้อง เติมอีก เติมอีกผู้น่ะ เอาเลยจ้าเนาะ พอสมควรแล้ว บายบาย จุ๊บจุ๊บ